ด้านเสธ.แดงเองนะคะก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยค่ะหากคนเสื้อแดงจะเคลื่อนไหวเพื่อทำให้เกิดการทำรัฐประหารนะคะแต่อยากให้รอคอยวันที่รัฐบาลแพ้ภัยตัวเองเพื่อที่คนเสื้อแดงจะได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริง พลตรีขัตติยะสวัสดิผลผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกกล่าวถึงกรณีที่นายกสิทธิพิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางลงพื้นที่บริเวณปราสาทเขาพระวิหารในวันนี้ว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานและรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทุกให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ไม่ว่าจะส่งนายกสิทธิ์ลงพื้นที่อีกกี่ครั้งแต่ต้นเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากการที่รัฐบาลและตัวนายกสิทธิ์เองที่นำเอาเรื่องปราสาทเขาพระวิหารมาเกี่ยวข้องกับการเมืองจึงทำให้ปัญหาบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้
ไม่มีทางเลยครับเพราะว่า ผมดูถูกได้เลยครับเพราะว่าเขาเอาเขาวิหารมาเป็นประเด็นการเมืองซึ่งเขาวิหารหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไร่เนี่ยเขาอยู่ดีๆมาสี่สิบหกปี เขาไม่ไม่เคยมาข้องเกี่ยวในพื้นที่ทับซ้อนเลยเขาไม่รู้จักพื้นที่ทับซ้อนด้วยเขาไม่เคยพูดถึงเลยแม้กระทั่งหนังสือที่มาให้ หลังจากผ่านกรมแผนที่ทหารพลโทแดนมีชูอัด แล้วก็ผ่าน สภาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกสุรพลเผื่ออัยกา แล้วก็ผ่านกรมสนธิญาและกฎหมายของกระทรวงต่างประเทศแล้วผ่านเข้าครม.เนี่ยมันนพดลเนี่ยเขาเซ็นคือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเซ็นแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไร่แต่มันเอาเนี่ยมาเป็นประเด็นการเมืองจนกระทั่ง เขมรเนี่ยเข้ามาก้าวก่ายในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแล้วคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีตัวหลักก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยไปด่าเขาทุกวันเขาก็อัดเทปไว้เพราะว่า รัฐมนตรีกลาโหมของเตบันพูดภาษาไทยชัดกว่าเราอีกใช่ไหมฮะเขารู้ภาษาไทยหมดอ่ะฉะนั้นเราก็ไปด่าเขาทีนี้ก็ส่งคนเข้าไปก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยถามว่ามันมีปัญหาไหมก็มีปัญหาทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ย ไอ้ตัวพันธมิตรเองเนี่ย ดันไปเรียกร้องให้เขาวิหารมาคืนเสียเขาวิหารไปอีก สี่จุดหก ตารางเมตรคือ สองพันเก้าร้อย ไร่ปกติเราเสียแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่จนกระทั่งเขาวางกับระเบิดทำถนนลาดปูนขึ้นมาก็เกิดจากมันมันจะไปเรียกเขากลับมาอีกในทำนองเดียวกัน คือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยถ้าจะให้ผมไปวิพากษ์วิจารณ์หรือไปยืนยันเนี่ยผมก็บอกว่า ก็คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิด
นอกจากนี้พลตรีขัตติยะยังได้กล่าวถึงเรื่องการทำรัฐประหารว่าตนไม่เห็นด้วยหากจะมีการทำรัฐประหารอีกครั้งเพราะนอกจากจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นแล้วคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยก็จะถูกมองว่ามีส่วนในการสนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารเพราะต้องการได้มาซึ่งอำนาจดังนั้นการออกมาเคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดการรัฐประหารอาจทำให้ภาพของคนเสื้อแดงเปลี่ยนไปในทางลบก็เป็นได้เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการดีกว่าถ้าจะรอให้รัฐบาลแพ้ภัยตัวเองและล่าถอยออกไปหรือตัดสินใจยอมยุบสภาและเมื่อนั้นคนเสื้อแดงก็จะได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริง